ทุกสมรภูมิจะลุกเป็นไฟกับการกินอาทัพของกองทัพพยาครุฑสง่างามสมคำล่ำาลือดุดันทรงพลังอำนาจหกก่อนสับครั่งพร้อมศาสตราวุธครบมือสมบัติเงินทองมากมายเป็นวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพัดปุญยะกามโมวัดห้วยด้วน นักขสวรรค์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองด้วยความสวยของทรงเหรียญสง่างามด้วยองค์พยาครุฑใบหน้าของหลวงพ่อคมชัดลึกทุกมิติแววตาเสมือนจริงดุดดังมีชีวิตรังสรร์ผลงานโดยเจ้าของโรงงานและช่างแกะบล็อกมือต้นๆของเมืองไทย ช่างเอกเมืองเหนือและช่างปัญญ้นย่อกระบี่มือหนึ่งช่างเอ,อิร์ดมือทองจัดสร้างโดยทีมงานอามอนนครสวรรค์และนี่คือเหรียญมหาเศรษฐีห้าแผ่นดินทุกสมรภูมิจะลุกเป็นไฟกับการกีธาทัพของกองทัพพญาครุฑตำนานเจ้าพระยามหาเศรษฐีภาคสอง กำลังจะถือกำเนิดเกิดขึ้นเร็วๆนี้